มันยังไงเฮ้ย มึงยัง ใครตายกะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็คือช่อง The Khawnieow เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เราวิ่งมาตรงนี้เราเจออะไรบางอย่างที่มันเป็นสีขาวๆนะคะ มาดูเร็วๆๆมาดูมาดูเดี๋ยวเราจะไปเก็บกันนะคะทุกคนมันคืออะไรไม่รู้สีขาวๆเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะคะไปไปไปเร็ว เฮ้ย โอ้ เห็ด ทุกคนเราเจอเห็ด เห็ดอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ย โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยุ่ยมันยุ่ยเอ้ยเห็ดอยู่ในกองเฟือง นี่ เขาเรียกว่าเห็ดอะไรเห็ดเข็มทองแน่นอนนี่ไงนี่ไงแล้วก็เจอ นี่ไง เราเจอนี่อีกโอ้ยทำไมซ่อนไว้ใกล้กันจังเลย ว้าวอันนี้อะไร นี่ อันนี้คือมันคือข้าวโพดอ่อนนะคะ มันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าอันนี้มันเป็นเฟืองนะคะที่เขาตีข้าวแล้วก็กลายเป็นเฟืองแบบนี้เขาให้วัวให้ควายกินนะคะ ข้าวโพดมันออกด้วยอ่ะเห็ดก็ออก นี่อีก โอ้เยอะแยะอีก เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนี่อีก นี่อีกโอ้โหเหมือนมีใครเอามาซ่อนไว้เลยนะคะ นี่อีกอันนึง นี่
ครบละ
ครบแล้วมั้ง
เนี่ยอันเด้อ
ไหนเออนี่อีกอันนึงโอ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนูกันเลยค่ะ เหมือนมีใครเอาอะไร มาเหมือนจะเป็นทำเมนูเลยนะคะ <laughs> ล้อเล่นนะคะแสงก็เอาไปซ่อนเมื่อกี้นะคะทุกคนก็เพื่อความเพลิดเพลินความสนุกสนานของคลิปนะคะเดี๋ยวเราจะเอานี้มาล้างกันก่อนเพราะว่าวันนี้เราจะทำเบคอนพันเห็ดแล้วก็พันข้าวเหนียวด้วยนะคะ
นี่เราจะทำซอสทาครับ เราจะทำเมนู อะไรวะ เบคอน พัน เห็ดเข็มทองนะครับ แล้วก็พันข้าวโพด แล้วก็อะไรเนี่ย
ไปเอามาเร็วๆมันจะหิวเหรอ
มาดู ข้าวเหนียว ดู ว้าว ทำไงต่อ
นี่อย่างนี่อันนี้ก็คือเบคอนของเรานะคะเราซื้อมา
เฮ็ดกับมาได้ปาดก้น
มีดนี่มีด เบ็ด เบ็ดไปมาปั้นน่ะ
ทำไมเสียบอันนี้
ก็นั่นน่ะ
นี่
Run.
ก็ว่า สะเดย
โอ้เหรอ
โอเคเดี๋ยวเราจะทำเบคอนพันเห็ดแล้วก็พันอะไรอย่างก็พันข้าวเหนียวนะคะ พัน
นักสู้พันข้าวเหนียว
สู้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 นักสู้พันข้าวเหนียว มา โอเค
เล่นอะไรวะ
มาผัดไทยอะผัดไทยอะผัดไทยอะ
กับแค่เบคอนนะ
อ๋อไม่ได้ล่างเตี่ยเอาไปล่าง
เล่นยังไงวะ
รถนี่เกิดขึ้นเนาะ
นี่คือ เบกิว เบคอนนะ
เล่นอะไรวะ เล่นอะไรที่เขาไม่เข้าใจอ่ะ
เนื้อเวก เนื้อคิ้วนะ
<laughs> จะหวานเนื้อแวกิว อันนี้เนื้อเบคอนนะคะ ไอ้อย่างก็เขาบอกว่าเฮ้ยก่อยๆเฮ้ยก่อยๆหลีบออกมา หลืบออกมา
มันบางมากเลยเนี่ย
หนาว หนาวนะคะหนาว เฮ้ยหนาว
เราจะสอดกัน รอบอัด
โอเคเดี๋ยวเรารออาร์ต ถ่ายอะไรมันน่ะไปถ่ายอะไรมัน อะยังอะยังอะยังทิ้ง เดี๋ยวเรารออาร์ตล้างเบคอนกันก่อนนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวของเรา เฮ้ย เฮ้ย ใครตายกะ
Run.
ดูมี
เนี่ยบัตเคยจะตีนะเดี๋ยวบอกเนี่ย
ดราม่า
<laughs> ผมยุ่งเดี๋ยวดู เดี๋ยวผมจะปั้นข้าวนึ่งก่อน
จำเขาเผาตา
โอ้ย ว้าว ว้าวว้าว มันเป็นเบคอนตี
เดี๋ยวไปเป็นแก๊บๆไม่ก็ดับบัตรหายหาบนั่น
มันบาง
เป็นรุดเลยรุด
สีบาง นี่นะคะเดี๋ยวเราจะปั้นข้าวเหนียวด้วยนะคะแล้วก็เราก็จะเอาใส่ตรงนี้เลย เหมือนกับเป็นแบบข้าวจี่อะ นี่ แล้วก็เฮาก็เอาข้าวเหนียว
ใส่แฮม
ปอข้าวนึ่ง
เออ
ปอแล้ว เดี๋ยวมันจะหนาเกินไป มันจะเบอร่อย แล้วก็พันนะคะ เบคอนพันข้าวเหนียว ที่แสงเห็นมาเนี่ยก็คือมีแต่เบคอนพันเห็ดเข็มทองแต่นี่มันเป็นเบคอนพันข้าวเหนียวด้วยนะคะ มันน่าจะอร่อยมากเลย
โอเค โอเคใส่
มันเป็น
ฮะ
ภาคต่อจากนักสู้พันข้าวเหนียวนะครับเบคอนพันข้าวเหนียว
ที่ก็ว่าไปเลยละ นี่ว้าว
ว่า แนวบานเนี่ย
เดี๋ยวมาหลงประทัดมาหลงประทัดนี่ เดี๋ยวก็ยังบัตเต้เอ็กเซนไฟเยอะเนี่ยเดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้
เนี่ย
เดี๋ยวโดนแบน
เออ
<laughs> ใครที่อยากให้เราทำไก่อบฟางนะครับ คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์แล้วกัน เนาะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูกัน
1,000 ไลค์ก็จะมาถึงอ่ะ คลิปที่แล้วยังมาถึง 2,000 วิวเลย ก่อนพันข้าวเหนียว
ครับ
อู้
ไม้ละ
ถ้างานสูง ถ้างานลอยกระทง
5 บาท 5 บาทนะครับ
ลอยกระทงบ้านเขาวันนั้นถ้าเขาเนี่ยขายนี่ค่ะจะได้ขายดีนะ
เอ้ย
ใครมาละเนี่ย
What the fuck
หักไปแล้ว
หัวดีฟ้านี่
เบ็ดเอาไม้มาแฮม
เออตะกี้ปีเขมือไปเอามาให้ผมก่อน ไม่อ่ะ
ยังเดี๋ยว
เอามา เร็ว
ว้าว
ว้าว
ทำเสร็จแล้ว
ว้าว
เอ้า
มา
ย่างเลย
อีเมมอีเมม
มึงจะไปรับไฟห้านมานี่ <coughs> อ่ะโอเค เรามีไฟสว่างแล้วนะคะ นี่เราจะเริ่มการปิ้งกันเลยค่ะ ปาร์ตี้เบคอน Khawnieow ข้าวเหนียวเห็ดเข็มทอง ปาร์ตี้เบคอนข้าวเหนียว นี่ ใส่เข้าไป จะเข้าไปเลยนี่
ว้าว
ว้าว สุดยอดบักกล้วยเตด
ว่าติดที่ไหนฮะ <laughs> ข้าวโพด
สุดยอดบักกล้วยเตดข้าวโพดมะละกอธรรมโมสังโฆบโอสองหน่วยกล้วยสองหวีปลีสองเบ้ามีตึงห่อข้าวและน้ำแกง อันตีแดงๆนั่นมันแก้ว อันตีแล้วแล้วนั่นตั้มหู เออ อัน เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวปีจะท้องฟัง ขอไปเลย สปีติโยบโอสองหน่วยกล้วยสองหวีปุลีสองเบ้ามีตึงห่อข้าวและน้ำแกง อันตีแดงๆนั่นมันแก้ว อันตีแล้วแล้วนั่นเต้าหู้ อันตีเป็นกูนั่นนมกอง อัน
เอาหวานเลย อันที่เป็นกูมันต้องกู
<laughs> อันตีเป็นกูปะต้องกู อันตีเป็นโหลนั่นนมกอง อันตีเป็นซองนั่นมาม่า
เช็ดขยมหมด
เช็ดขยมหมด หนี หนี เช็ดกับปั๊บเข้าไป
อุ้ย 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 อุ้ย
แล้วเราก็ราดเลย ข้าวล้นนะ
ข้าวล้น
<laughs> ข้าวล้นนะ
เออ
หาหวานแล้ว หอม หอมหาป้อหาแม่เต๊อะ
เออ หอมหาป้อเต๊อะ
เออ หอมแต๊นะ
เออ
อะยอ หอมหาป้อ หอม ว้าว
ตำ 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 พี่เข้าตา
โง่จริงๆ
มีความมานะครับตามต่อไป
โม่เปล่า
ไหนบัตเตอร์ว่าเองก็โง่เปล่า โง่เปล่าวะ จะไปละไปแล้วก็ตีนเตะด้วยก่อน
เดี๋ยว
นี่แหละคือตัวจริงของแสงหรือข้าวเหนียวนะคะ
โหดยันลูกบวชนะครับผม
โหยังลูกบวช
มันแซ่บหลายบ่ มันแซ่บหลายแซ่บหลายก็ว่าล้ำ ก็คือเดียวกันนะเนาะหรือว่าอร่อยคนน่ะเนี่ยอย่างประดิษฐ์ประดอยเนาะอย่างเปิงนี่ มันแซ่บหลายบ่ข้าวโพดคั่วนี่ก็โอ้ยข้าวโพดปิ้งย่างมันแซ่บหลายแต่แซ่บอีหลี
สู้แล้วกะ
ลองจิ้มพอเด้อแบบแซ่บหลายก็มาชิมด้วยกันแน่ มาชิมกันเด้อนี่โอ้ยหอม หอมไล่หลายหอมก็เด้อข้าวเหนียว นะครับวันนี้เสนอข้าวโพดปิ้งย่าง ครับย่างกับเขาก็แจ้ทานมานักบัดน้อยทานปอกป้อมเมาะอันนี้หอมอะไรล่ะผมอู้ดิขยากแหละนั่นแน่น้ำลายไหลแล้วก้าจิ้มก็ครับมีน้ำจิ้มเตเนอร์นั่นทำไมใกล้นั่นนะ
ว้าว น้ำจิ้ม อันนี้รีปานข้าวนึ่งก่อน
หมูเป็นๆข้าวเหนียวจะไปร้องกันได้ไหนนี่เห็นก็ข้าวโพดข้าวโพดนี่ข้าวโพดแสบหลายแสบอีหลีหรือว่าอร่อยหรือว่าล้ำนอกคนเมืองว่าล้ำล้ำขนาด ก็คนภาคอีสานว่าแสบโอ้ยแสบหลายมันแสบหลายแท้นะ ข้าวโพดปิ้งย่าง
คนใต้ดูผักใต้ดู
ภาคใต้ก็อุ้ยร้อยร้อยยา แสบหลายร้อยจังหู้เนี่ยผมว่าร้อยจังหู้เนี่ยอันนี้นะครับอันนี้เป็นไส้หมูแล้วก็ตั้งในเขาก็ยัดข้าวโพดเข้าไป
ไล่จังหู้ บาดใจเบี้ยคอนพันเบี้ยคอน
ผ่านเบคอนนี่นะผมก็พูดเจ้าเป็นอย่างหัวแต่เหลือๆออกมาน่ากิน
โอ้ย
นั่นแหละพอตัวน้ำลายไหลนะแน่นั่นด้าอยากกินนะแน่ นะร้องพอนะครับอยู่ว่างๆเขาก็ไปอยากกินกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Khawnieow เตเนอร์นะครับติดตามกดกระดิ่งตัวน้อยด้านในด้านนักหลายๆคนที่กดไลค์นะขอให้น่ารักทุกคน มีแฟนขอให้ได้แฟนรวยแฟนสวยๆหล่อๆงามๆ คนที่บ่มีแฟนหน้าหนาวเนี่ยเอาเหียเนอร์ เด้อ Khawnieow ขอเป็นกำลังใจให้มา แซ่บหลายแซ่บหลายโอ้ยล้ำแตะ ครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์ดอก Khawnieow เด้อเนอร์
ดอกข้าวเหนียว ลองมาชิมกันนะคะว่ามันจะอร่อยไหมจ๊ะ
แต่เอาลงเด้อหนึ่ง
ฮะ
ลองกันนะ
ลุงค่ะ ลุงบอกว่าให้เอาลงด้วยนะคะช็อตเมื่อกี้
อันนี้ข้าวเหนียวยูเฟ่นี่เป็นข้าวเหนียวอะ
โอ้ย
นั่น
กับตัวน่ากินนะ
สุกแล้วยัง สุกแล้วยัง
สุกแล้ววะ เก็บละ
ไปแล้วให้ทีมงานด้วยนะบ่ห้อย
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวถึงทีมงานโอ้ไปเลยเดี๋ยวปันเอา
ขันปิ้ง
เดี๋ยวเราจะลองกินที่มันไม่ใช่ข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกินนะคะ
เสียงดังอย่างนี้
เดี๋ยวเราจะลองชิมกินนะคะว่าจะอร่อยสักแค่ไหน อื้อหือ
แน่แน่แน่
อื้อหือ อ่ะ
อืม ก็ ผ่านมาว่า แตง
เรามาลองชิมกับ อันนี้นะคะ มันเป็นพันข้าวเหนียวนะคะ นี่มันมีข้าวเหนียวอยู่ข้างในนี้ด้วย อันนี้เหมือนมันจะห้อยแต่แต่เดวแต่เดว
แสงมืดยิ้มเตาไว้ในห้องเนาะ หนาว
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกินกับที่มันมีข้าวเหนียวนะคะ
โอ้ยอะไร
ไอยังจะกินคนเดียว
อาจซื้อ
แตง พูดออกมาสิ <laughs> รออยู่ทุกคนรออยู่
เราได้ความหอมของเห็ด แล้วก็ความหอมของเนื้อเบคอน แล้วก็ ความหนึบ ความหอมของข้าวเหนียวอะค่ะ มันเข้ากันสุดยอดเลย
ว้าว
สุดยอด
อืม
แต่สำหรับใครที่ชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเรา The Khawnieow ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ช่องของเราก็มันเริ่มวูบวูบวาบวาบแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายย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 าย เวอร์ไปแล้ว โอเค